มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอกเลยแทบช็อกอีหลีอีหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะก่อนสิเว้าจากับ เอฟ ซี แฟนคลับนะก็ต้องขอสวัสดีนะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอนนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแทบช็อกค่ะพี่น้องกสิบ่ให้ช็อกได้จังใดอุ๋งอิ๋งน้องพูดชัดขนาดนี้นะคะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพลาดก็คือสิพากันลืมเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องประมาณ ประมาณ มือมือก่อนค่ะพี่น้องมือก่อนมือนี้วันที่หกมือว่านวันที่ห้า วันที่สี่ค่ะพี่น้องประมาณวันที่สี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องกะได้มีการไปทำการแสดงคือเก่าเหมือนเดิมปกติเนี่ยแหละก็ไปทำการแสดงกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการ หลุดปากค่ะพี่น้องน้องหลุดปากเป็นการ ซี้ ตัวเลขนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปสกอนนะคะแล้วจังสิมาบอกรายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปกัน
มาแล้วแม่นี่นี่นี่ของแท้ของก็โอนนะคะ
โอนได้ที่ไหนคะ
ขึ้นหน้าจอหน่อยค่ะพี่พก
ไม่ยังอ่ะ สแกน คิว อาร์ code
อันนี้บอกนะว่าประเทศอีกนี่ฮะ
บ่บ่ท่านได้เห็นแล้ว
นัดกันเมื่อแห้งเลยนี่ ฮะ
แอบว่าเขา
คอมขาดคอมขาด
หนึ่ง
ฮะ
คอมขาด
โอ้ย
คอมขาด บอกพ่อโจออกไหมบอกพ่อ
ข้อมขาดบ่มือหนึ่งกับมือหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิได้ลงไปเคี่ยงกันอยู่นี่
นี่ซื้อให้โอ้ขึ้นมาแล้ววันนี้
นี่นี่ มาแล้วแม่นี่นี่นี่ของแท้ คนอยู่ใกล้ๆนั่นสู้มันก็สแกนเด้อค่ะเด้อ
เขาบอกที่นี่แม่นี่ดีจีได้นี่
แม่น่ะเนาะนี่
ไป
นี่นี่นี่ของแท้เลยนี่
คือพัฒนาการกันเถอะ
หมดแล้วนี่
ให้ทุกไปน้ำแน่พอนะ
เอาลงไว้เลย
เอ๊ะ
เออนั่นสิแม่อาจารย์
เอ๊ะ
แต่โคตรในเรื่องเรื่องนั่นโอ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 น
โอ้
ฮะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการ ซี้ไปยัง คิว อาร์ code เนาะพี่น้องเนาะซึ่งสำหรับ คิว อาร์ code นี่ก็เป็นอ่า เป็น คิว อาร์ code ที่ใช้สแกนเนาะพี่น้องเนาะน้องก็นี่แหละก็คือจังประมาณแบบว่า เอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเพิ่นอยากสิโอนมาไล่ให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการบอกกับทางทีมงานเบื้องหลังไว้แล้วนะคะว่านี่ล่ะให้ขึ้นให้ขึ้น คิว อาร์ code ให้นะคะพอมี เอฟ ซี แฟนคลับถามไปประมาณแบบอยากโอนมาไล่ให้น้องน้องก็เลยบอกว่าคันอยากโอนนี่นี่ของแท้น้องว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่นี่ของแท้โอนเลยคนที่อยู่ไกลแน่ก็ต้องซูมเอาแล้วตั้งสแกนเด้อแม่อุ๋งอิ๋งว่าจังซี่อุ๋งอิ๋งบอกว่านี่ละของแท้นี่ละของแท้แต่ว่าสำหรับ คิว อาร์ code ที่ได้ขึ้นอยู่จอใหญ่ๆค่ะพี่น้องสิมีตัวเลขกำกับอยู่นะคะซึ่งสำหรับตัวเลขตัวเลขนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็บ่ลืมนะคะบ่พลาดอย่างแน่นอนพากันทายไว้อย่างคักเลยค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่บน คิว อาร์ Code นี้ อ่ามันสิเป็น สองหนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นเลขบช นะคะ เป็นเลขบชแต่ว่ามันสิเป็นดอกจันดอกจันดอกจันนะคะ แล้วก็สิมีนี่ละลงท้ายด้วย สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกับพากันโฟกัสมองนี้นะคะพี่น้องพากันพากันโฟกัสมองนี้ละว่า สองหนึ่งสี่ศูนย์ นี่ต้องมาแท้ๆนะคะ แล้วหลายคนกับพากันจดไว้ตัวบัดทีนี้พี่น้อง จดไว้เพื่อที่สิเอาไปใส่ทางต่างประเทศ แล้ววันที่นี่วันที่หามาก็คือในมื้อวานค่ะพี่น้อง ตรงกับวันพุธ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนกะบ่ลืมบ่พลาดพากันเอาไปเสี่ยงโชคพากันเอาไปใส่ทางต่างประเทศเพราะว่ามื้อวานมีทางต่างประเทศมีทางสปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันเอาไปซื้อเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วแทบไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้อง ปรากฏว่าออกอีหลีออกตามที่อุ๋งอิ๋งน้องได้เว้าอีหลี นะคะน้องได้บอกน้องบอกว่าจังไหนน้องบอกว่านี่นี่ของแท้นี่นี่ของแท้น้องว่าจังซี่ล่ะแล้วน้องก็ได้มีการซี้ไป คิว อาร์ Code นะคะซึ่งก็มีตัวเลขกำกับอยู่นี่ล่ะน้องบอกว่านี่แหละของแท้นี่ล่ะของแท้ นะคะปรากฏว่าออกอีหลีค่ะพี่น้องนะคะสำหรับมื้อวานนี้ทางสปปแอดมินคันจำบ่ผิดนะคะออกสองหนึ่งค่ะพี่น้องออกสองหนึ่งเต็มๆนะคะออกสองหนึ่งแล้วก็ หกศูนย์ประมาณนี้ล่ะคันจำบ่ผิดเด้ นะคะแล้วสำหรับตัวเลขที่กำกับอยู่เทิง คิว อาร์ Code ก็คือสองหนึ่งกับสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องปรากฏว่าออกสองหนึ่งอีหลีแทบไม่น่าเชื่อ นะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับนี่หลายคนพากันแห่เขามาคอมเมนต์เต็มเลยค่ะพี่น้องว่าขอบคุณสองหนึ่งจากอุ๋งอิ๋งออกจริงๆพันนะพี่น้องนะคะนี่หลายคนก็พากันว่าสุดยอดอีหลีนะคะรับเต็มๆพันนะพี่น้องออกเต็มๆมาอีหลี นะคะโอ้ยนี่ล่ะนะคะสำหรับคนที่ได้ ไปเบิง นะคะไปเบิงอุ๋งอิ๋งทำการแสดงก็คือสิพากันได้โชคได้ลาภหลาย แต่ว่ามันก็บ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องเพราะว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับ ส่วนมากแล้วที่ไปเบิ่งหมอลำที่แบบไปเบิ่งอุ๋งอิ๋งส่วนมากแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับสิแบบอายุสามสิบอัพขึ้นเนาะพี่น้องเนาะคันบ่นั่งหน้านี่จอนี่สิบ่เห็นเลยวันเถาะพี่น้อง จอภาพนี่สิบ่เห็นเลยคันบ่นั่งหน้าอีหลีคันคนที่นั่งไกลนี่จอภาพนี่สิบ่เห็นวันเถาะแอดมินเชื่อว่าจั่งซั้นนะคะนี่ล่ะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ดังนั่งอยู่ไกลหรือว่าคนที่แบบอยู่ติดขอบเวทีก็สิได้เปรียบค่ะพี่น้องก็คือสิพากันได้โชคได้ลาภไปหลายคนอยู่วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะว่าผู้ใดได้โชคได้ลาภแน่นะคะแอดมินก็มองว่า ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ผู้ใดสิไปคิดค่ะพี่น้องว่าอยู่ดีๆอุ๋งอิ๋งน้องสิเฮ็ดแบบนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการรับมาลัยเนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็เชื่อว่ายังไม่มีใครเคยทำแบบนี้นะคะอีหยังสิพร้อมขนาดนี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการนี่ล่ะให้ให้ทางเบื้องหลังวันทอคนที่แบบคนดูแลในเรื่องของจอภาพจังซี่ค่ะพี่น้องน้องก็ได้มีการนี่ล่ะให้เพิ่นใส่เลขบัญชีไว้วันเถาะนะคะแล้วสำหรับอ่าแบบเป็นการตอบโจทย์จังซี่ไหมคะพี่น้องสำหรับคนที่บ่มีเงินสดสำหรับคนที่ต้องการโอนมาลัยให้จังซี่แม่ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์นี่ล่ะอุ๋งอิ๋งแบบเตรียมพร้อมเลยค่ะพี่น้องนี่ล่ะพอมี เอฟ ซี แฟนคลับถามขึ้นมานะคะว่าอ่าอยากโอนมาลัยให้น้องต้องโอนได้ทางใดจังซี่แหมอุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่านี่นี่ของแท้ขึ้นมาเลยนะคะขึ้น คิว อาร์ code มาให้เลยอุ๋งอิ๋งก็บอกอีกพร้อมพี่น้องว่าคนที่นั่งอยู่ไกลก็ให้ซูมเอาแล้วจังสแกนเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่านี่ล่ะเป็นอีกหนึ่งนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีการเอาเงินนะคะเป็นวิธีการรับมาลัยอีกหนึ่งช่องทางวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบาเลขบชนี่ก็สิเป็นของทางด้านแม่หน่อยนะคะส่วนมากแล้วก็สิเป็นของทางด้านแม่หน่อยนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะคนที่เก็บเงินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อย่างที่เฮาได้พากันติดตามน้องมาเวลาน้องได้ติปได้มาลัยยามใดนะคะทุกบาททุกสตางค์ค่ะพี่น้องบ่เก็บไว้กับเจ้าของยื่นให้แม่น้อยเป็นคนเก็บนะคะแล้วเวลาเจ้าของแบบอยากกินนั่นอยากกินนี่อยากสิได้นั่นอยากสิได้นี่น้องจั่งสิขอแม่น้อยเอาอย่างก่อนหน้านี้ไปย่างตลาดค่ะพี่น้องน้องอยากกินข้าวจี่ก้อนละห้าบาทนะคะน้องก็ยังได้ขอพ่อเอกนะคะว่าหล้าขอกินข้าวจี่ได้บ่ก้อนหนึ่งห้าบาทน้องว่าจั่งซี้ล่ะปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพอได้เห็นค่ะพี่น้องก็สุดยอดอีหลีสำหรับอุ๋งอิ๋งเงินแบบทิปที่ได้มาค่ะพี่น้องรู้เลยเอาให้แม่น้อยหมดเนาะพี่น้องน้องน้องก็บ่รู้ดอกนะคะว่าน้องต้องแบบใช้หยังจ่ายหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องน้องก็บ่รู้นะคะแต่ว่าคันเอาไว้นำแม่น้อยแม่น้อยก็สิรู้ก็เอิ้นว่าเป็นเป็นผู้จัดการมันเถาะเป็นผู้จัดการส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับสู่ผู้สุคนที่ได้โชคได้ลาภกันไปวันเถาะแต่ว่าเราก็อย่าสะลืมเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถจดไว้นี่ล่ะเอาเพื่อที่สิเอาไปใส่ต่างประเทศมื้อต่อไปได้วันเถาะมื้ออื่นนี่ก็มีอีกเด้อค่ะพี่น้องทางต่างประเทศนะคะสองหนึ่งสี่ศูนย์อย่าสะลืมค่ะพี่น้องนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเพื่อมาสวัสดีค่ะ